สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย รอบบ่ายนะครับผมวันที่ 8 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับบ่ายงวดก่อนนี้ งวดเมื่อวานนี้นะครับผม 141 141 แล้วก็ 26 นะครับผม ก็เข้าเป็นตัวกัน ก็ฟันถูกอยู่นะ1กับ 2 นะครับผมนะ ตัวไหนก็ได้นะเมื่อวานนี้ 14 เนาะ 14 41 26 ไม่มีครับผมโอ้เสียดายนะ ไม่มี 26มาตามกันต่อครับผม บ่ายวันนี้ครับผมเด่น นะครับผม 9 กับ 0 นะ 93 94 95 ครับผม 03 04 05 ตัวกันนะครับ 97 07 96 92 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 9 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ 93 94 95 แล้วก็ 03 ต่อไปนะครับผมเป็น 3 ตัว 3 ตัวนะครับก็จะมี 934 935 937 เน้นที่เลข 9 เน้นที่เลข 9 นะครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิบ่ายก็ จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ